แจกสูตรหมักปีกไก่ทอดแบบง่ายๆ ทอดออกมาแล้วกรอบนอกนุ่มในรสชาติอร่อย วิธีทำง่ายมากครับแจ็คใช้ปีกไก่ 1 กิโลกรัมใส่เกลือป่นลงไป 1 ช้อนชา ปีกไก่แจ็คใช้เป็นปีกกลางนะครับใครจะใช้เป็นปีกบนหรือเต็มปีกก็ได้ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไป 1 ช้อนโต๊ะและใส่พริกไทยป่นลงไปอีกเล็กน้อย ขั้นตอนการหมักใครจะใส่ผงชูรสก็ได้นะครับอันนี้ตามชอบ แล้วใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากันหมักทิ้งไว้เป็นเวลา 15 นาที ครบ 15 นาทีแล้วตั้งกระทะน้ำมันครับใส่แป้งทอดกรอบลงไป 1 ช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันกับน้ำมันสำหรับกระทะตัวนี้เป็นกระทะสแตนเลสนะครับราคาเพียง 186 บาทซื้อ 1 แถม 1 จะได้กระทะ 30 เซนติเมตรและ 32 เซนติเมตรค่าจัดส่ง 50 บาท และมีบริการเก็บเงินปลายทางครับแจ็คซื้อมาใช้เองนะครับใช้งานดีไม่มีปัญหาอะไร กระทะร้อนเร็วร้อนไวครับทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด อย่างการทอดปีกไก่ในวันนี้ใช้ไฟกลางนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วนำปีกไก่ลงไปทอดใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆให้ปีกไก่สุกเหลืองกรอบ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในสีสันสวยงามแบบนี้ครับหากใครสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับเดี๋ยวแจ็ควางช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ ราคาเพียง 182 บาท ซื้อ 1 แถม 1 มีเก็บเงินปลายทาง รีบกดสั่งซื้อกันได้เลยครับ